ฟังเสียงนกบอกเลขด้วยครับ
อืมนกชนิดเดียวกันฮ้องคือกันนะครับ
นกบอกเลขอ่าแต่ว่า เขาฟังเอาครับงวดก่อนพ่อไหวก็มา
ฟังครับฟัง
อ่า เห็นนก นะครับนกที่พ่อไหวมาทายตั้งไปลงหกเก้าเก้าหกนะครับเพราะว่านกมันฮ้อง นกมันฮ้องเนาะก็เลย เอ่อฟังว่ามันบอกว่าหกเก้าหกเก้าแต่มันก็ออกหาเก้าเนาะ <laughs> เอาเอาฟังภาษานกบ่ฮู้เรื่องเนาะครับเนาะก็เลยอัน
ฟังมันคุยกันเรื่องหยังครับ อ่ะ
เอ่อ
อ่ะฟังคุยกัน
มันคล้ายๆหกเนาะจักสิวางไหนเออก็เลยลงไปเป็นหกเก้าเก้าหกมันมันมันเป็นห้าเก้าเก้าห้าซะเออเออแต่งวดนี้หลวงพ่อก็เขียนให้แล้วนะครับเด้อ หลวงพ่อเขียนให้แล้วหลวงพ่อกำลังเขียนให้อยู่ครับ หลวงพ่อลำบะเนียงนะครับพ่อไหวก็ มาหาหลวงพ่อลำบะเนียงก็เลยมานั่นเพิ่นก็ติดธุระอยู่เพิ่นก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิเขียนให้ พ่อไหวก็พาเพิ่นเขียนให้ก็เลยมาถ่ายนกมาให้ฟังเสียงนกก่อนครับ ครับผู้ใดฟังเสียงนกออกหูเรื่องเนาะครับเนาะเอาเอาครับฟังไปเรื่อยครับเด้อ
มายังเกาะว่าไม่ดู บอกเลขดู นางไหน เอ้า ตัวใดบอกเลขคือคิดได้กินขนมไม่ไร หลังจากชมนกแล้วพอไว้ที่ภาพเบิ่งตัวเลขของหลวงปู่เขียนให้นะครับเด้อหลวงปู่ลำพะเนียงเพิ่นเขียนให้นะครับอันนี้ อันนี้ตัวเลขคือหลวงปู่ลำพะเนียงเขียนให้นะครับเด้อ ได้ได้แล้วครับจากหลวงปู่ลำพะเนียงนะครับเนาะเพิ่นเขียนให้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ไปมาที่หลวงปู่ลำพะเนียงครับ อันนะครับเอา หลวงปู่ฝันนะครับเด้อหลวงปู่ฝัน หลวง หลวงปู่ฝันนะครับ หลวงปู่ลำปะเนียงฝันนะครับอ่าหลวงปู่ลำปะเนียงฝันฝันแล้วก็เลยอ่า ให้ให้มานะครับตัวนี้ครับ ตามพระไว้ไปครับตามพระไว้ไป ตอนนี้ อ่ะ ดูนกไปด้วย <laughs> อ่ะ ชอบตัวไหนนะครับฟังเสียงเอาว่านกมันร้องยังไงนะครับฟังเสียงเอานะครับ อ่ะ ร้องว่าไง อืม อ่ะ เอาละเอาละเอาละ
อืมไม่ดีแบบ
<laughs>
ที่มันมาตั้ง ที่ห้าร้อยครับ
เออ เอาใหญ่มันออกมาบ่เพิ่งมาใหม่นี่
อ่ะ
มาใหม่บ่นี่
มันออกมันออก
อืมมันตัวน้อยมันได้ออกดิ
มันอันนั้นมันเขากัดมันเลยออกมาไว้ที่
โอ้ ตัวใหญ่กัดมัน
ยังไงกัดมัน มันเลขที่เลขกันนั่นน่ะ
เลขกันไหน
ที่เลข กูกับเลขผมฝัน
ชมกิ้งก่ายักษ์ครับ พอได้ตัวดีแล้วก็มาชมชมกิ้งก่ายักษ์กิ้งก่ายักษ์มีอยู่สามตัว มีแต่ตัวบักใหญ่ครับตัวบักใหญ่ด้วยนะบักใหญ่นี่ บักเอฟเลยเห็นไหมครับ เออดูลายกิ้งก่ายักษ์ที่ครับว่า มีลักษณะแบบไหนครับ อาบแดดครับอาบแดดนะ ไป นี่ครับ เลขรถหลวงหลวงปู่นะครับ เลขรถหลวงปู่เห็นไหมครับ หลวงปู่ก็ไม่ได้บอกเนาะ <laughs> นี่เป็นเลขรถของหลวงปู่นะครับเด้อ เอา หลังจากมาหาหลวงปู่เรียบร้อยครับหลวงปู่หลวงพ่อเนียงเรียบร้อยพอไว้ก็จะกลับบ้านนะครับตอนนี้ กลับบ้าน เอายังยังครับ ก็ เอาตามนั้นครับ กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยพ่อไหวมีกำลังใจ เพื่อจะไปหาโชคหาลาภมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับโปรดใช้วิจารวิจารณญาณการรับชมนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ